และนะคะวันนี้คุณผู้ฟังคะที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของพรรคสร้างอนาคตไทยวันนี้ภาพก็จะขึ้นหน้าหนึ่งเลยสำหรับในแนวหน้าเป็นภาพของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ค่ะประธานพรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมคณะเมื่อวานเนี่ยลงพื้นที่ไปเปิดตัวนะคะว่าที่ผู้สมัครสสนราธิวาสสี่เขตเลือกตั้งจำนวนสามคนด้วยกันซึ่งทางพรรคสร้างอนาคตไทยก็มั่นใจนะคะว่าพรรคเนี่ยจะสามารถปกปักธงได้ในพื้นที่สี่จังหวัดภาคใต้นะคะและ นอกจากนั้นเนี่ยวันนี้ยังมี ที่สื่อเนี่ยลงกันเอาไว้คุณผู้ฟังก็คือจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะมีคำวินิจฉัยว่าร่างพรบที่ว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะคะไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำให้การเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะใช้สูตรหารร้อยเนี่ยนะคะในการคิดคำนวณจำนวนสสบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับเบื้องต้นเนี่ยนะคะสื่อเนี่ยเขาเริ่มจะคำนวณกันแล้วคุณผู้ฟังคือเบื้องต้นถ้าหากว่านำผลคะแนนรวมทั้งประเทศของพรรคการเมืองเจ็ดสิบสี่พรรคที่ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยตามผลคะแนนแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยสามร้อยห้าสิบเขตเลือกตั้งในการเลือกตั้งเนี่ยนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาหกสองเนี่ยมาเป็นตัวอย่างนะคะในการคำนวณจะพบว่าในจำนวนสสบัญชีรายชื่อร้อยคน ที่รัฐธรรมนูญกำหนดเนี่ยจะมีแค่เพียงสิบสี่พรรคการเมืองเท่านั้นค่ะที่จะได้สสนะคะโดยการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยผลคะแนนรวมทั้งประเทศที่เจ็ดสิบสี่พรรคการเมืองได้รับนะคะจากการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตรวมทั้งหมดเนี่ยสามสิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหกคะแนนใช้การคำนวณสสนะคะบัญชีรายชื่อที่แบบเป็นจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ยนะคะมีพรรคการเมืองที่ได้สสจากบัญชีรายชื่อรวมทั้งหมดยี่สิบห้าพรรคแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยนะคะถ้าหากว่ามาใช้สูตรหารร้อยเนี่ยค่าเฉลี่ยสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนเนี่ยอย่างพรรคพลังประชารัฐคุณผู้ฟัง ได้คะแนนรวมมา แปดล้านสี่แสน สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนเนี่ยพรรคพลังประชารัฐจะได้สสบัญชีรายชื่อยี่สิบสี่คนค่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะได้คะแนนรวมเนี่ย เจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหก คะแนนจะได้สสยี่สิบสองคนพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะคะจะได้สสสิบแปดคนพรรคประชาธิปัตย์จะได้สสสิบเอ็ดคนพรรคภูมิใจไทยนะคะจะได้สสสิบเอ็ดคนพรรคเสรีรวมไทยนะคะจะได้สสสามคนพรรคชาติไทยพัฒนาจะได้สองคนเศรษฐกิจใหม่จะได้สองคนประชาชาตินะคะจะได้สองคนพรรคเพื่อชาติเนี่ยจะได้คนหนึ่งพรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยก็จะได้หนึ่งคนเนี่ยจะเป็นการคิดคำนวณแบบใหม่นะคะกับสูตรหารร้อยนั่นเองค่ะและวันนี้พอพูดถึงเรื่องของสูตรหารร้อยมาดูนี่เลยบทวิเคราะห์นะคะในหน้าหนังสือพิมพ์ของกรุงเทพธุรกิจค่ะจะลงเอาไว้ว่าหารร้อยพรรคในสภาต่ำสิบค่ะ จับตาพรรคอันดับหนึ่งผูกขาดการเมืองพรรคอันดับสองทิ้งห่าง เรียกว่าบรรดาพรรคการเมืองทุกขนาดนะคะโดยเฉพาะกับพรรคใหญ่ในคุณผู้ฟังคะตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วกับเกมหารร้อย โดยวางแนวเอาไว้ชัดค่ะว่าจะลุยเลือกตั้งสสเขตให้ชนะได้มากที่สุดส่วนแต้มสสบัญชีรายชื่อนั้นก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะบวกเพิ่มหรือไม่โดยการเลือกตั้งเที่ยวนี้นะคะเป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วค่ะในบรรดานักเลือกตั้งนะคะว่ากติกานี้มันจะส่งผลต่อพรรคใหญ่เป็นฝ่ายได้เปรียบส่วนบรรดาพรรคเล็กเนี่ยต่างยอมรับสภาพนะคะว่าอาจจะสูญพันธุ์ทางด้านการเมืองเนื่องจากว่ามีการคำนวณจำนวนคะแนนพรรคการเมืองเอาไว้ว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น คะแนนต่อหนึ่งเก้าอี้นะคะสสบัญชีรายชื่อซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยตรงกันข้ามกับกติกาบัตรใบเดียวนะคะตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยที่ใช้แค่เพียง เจ็ดหมื่น คะแนนต่อหนึ่งเก้าอี้สสบัญชีรายชื่อคือถ้าหากว่าย้อนไปดูจำนวนพรรคการเมืองค่ะที่ผ่านการเลือกตั้งปี หกสอง ได้เข้าสู่สภาเนี่ยมีถึง ยี่สิบเจ็ด พรรคมากเป็นประวัติการณ์ทำให้มีพรรคเล็กพรรคจิ๋วจากสูตรปัดเศษแจ้งเกิดกันแบบพรึบสภาแต่ว่าสถานการณ์การเมืองพศนี้ค่อนข้างยากค่ะที่พรรคเล็กนั้นจะหาเสียงทำคะแนนเป็นไปให้ถึงเป้าหมายนะคะที่วางเอาไว้แม้ว่าจะขับเคลื่อนอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่คือเก่งสุดเนี่ยอาจจะได้รับการจัดสรรสสบัญชีรายชื่อน้อยนิดจนไม่คุ้มที่จะลงทุนโดยผลการเลือกตั้งหลังสุดนะคะสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการหารร้อยเนี่ยมันจะทำให้สภาค่ะอาจจะเหลือพรรคการเมืองประมาณไม่เกินสิบพรรคเรียกว่าหายไปเกินครึ่งนะคะจากที่มียี่สิบเจ็ดพรรคแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีการยุบไปรวมกันกับพรรคใหญ่ด้วย ขณะเดียวกันนะคะพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยอาจจะมีสสในสภามากถึงร้อยละสี่สิบถึงห้าสิบห้าหรือว่าสองร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าที่นั่งของจำนวนสสห้าร้อยที่นั่งตรงนี้อาจจะทำให้เกิดการผูกขาดทางด้านการเมืองได้ง่ายขึ้นส่วนทางด้านของพรรคอันดับสองจะมีสสน้อยกว่าพรรคอันดับหนึ่งกว่าครึ่งโดยสถานการณ์เนี่ยจะกลับไปคล้ายกับช่วงพรรคการเมืองของคุณทักษิณชินวัตรเรืองอำนาจนั่นเองนะคะวันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ที่มีกันออกมาซึ่งก็จะเห็นได้ว่าถ้าพรรคการเมืองของคุณทักษิณเนี่ยเอาชนะการเมืองเนี่ยนะคะมาโดยตลอดแล้วก็จะมีจำนวนสสเนี่ยทิ้งห่างพรรคประชาธิปัตย์เกือบครึ่งหนึ่งในทุกครั้งซึ่งก็จะทำให้พรรคอันดับหนึ่งนั้นสามารถเลือกที่จะจับมือกับทุกพรรคที่เหลือยกเว้นบางพรรคที่ประชาชนผู้สนับสนุนพรรคนั้นไม่ประสงค์จะให้จับมือด้วยพรรคก็อาจจะไม่ขอร่วมรัฐบาลเพื่อรักษาฐานเสียงของตัวเองยังไงก็ตามนะคะก็รอติดตามดูค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวนะคะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะคะวันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ที่มีกันออกมาสำหรับในกรุงเทพธุรกิจค่ะ